สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอบทเรียนบทที่ แปด จดหมายธุรกิจและจดหมายหมุนเวียน รหัสวิชา สองหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ขีดสองศูนย์ศูนย์สี่ รายวิชาโปรแกรมประมวลผลคำครับ รูปที่ แปดจุดหนึ่ง แสดงตัวอย่างจดหมายธุรกิจแบบไทย หนึ่ง การพิมพ์จดหมายธุรกิจ จดหมายธุรกิจคือ จดหมายที่เขียนติดต่อกันในเชิงพาณิชย์ หรือเขียนเพื่อติดต่อสื่อสารระหว่างบุคคล บริษัท ห้างร้าน และองค์กรต่างๆ เช่น จดหมายสั่งซื้อสินค้า จดหมายทวงหนี้ จดหมายสอบถามเรื่องต่างๆ จดหมายตอบรับหรือปฏิเสธ เป็นต้น โดยรูปแบบและสำนวนภาษาที่ใช้การเขียนไม่เคร่งครัดนัก โดยทั่วไปจะใช้แบบฟอนต์แบบกึ่งราชการ หรือคล้ายจดหมายแบบราชการดังรูปที่ แปดจุดหนึ่ง โดยมีแนวทางการพิมพ์ดังนี้ หนึ่ง พิมพ์ชื่อและที่อยู่ของร้านทางริมซ้ายใกล้กับขอบขวาของจดหมาย สอง วันที่พิมพ์ เริ่มต้นประมาณแนวกึ่งกลางของขอบจดหมาย เช่นเดียวกับคำลงท้าย สาม คำขึ้นต้นและที่อยู่ผู้รับจะพิมพ์ชิดขอบด้านซ้ายของจดหมาย สี่ การเว้นระยะบรรทัดจะกำหนดแบบปกติไม่ต้องเพิ่มระยะก่อนย่อหน้า ห้า ระยะเยื้องในบรรทัดแรกของย่อหน้าให้ปรับพองาม แต่ต้องตรงกันทุกย่อหน้าสำหรับจดหมายธุรกิจต่างๆ มีสามรูปแบบคือ หนึ่ง แบบ full block กำหนดให้ทุกส่วนของหนังสือพิมพ์ขอบด้านซ้ายทั้งหมดดังรูปที่ แปดจุดสอง ดูตามรูปได้เลยครับ ดังรูปที่ แปดจุดสอง แสดงตัวอย่างจดหมายธุรกิจแบบ full block ที่มาของลิงก์นะครับ ดูตามลิงก์ได้เลยครับ แบบกึ่งบล็อกมีการเปลี่ยนแปลงจากแบบ full block สี่ ตำแหน่งคือที่อยู่วันที่ชื่อและตำแหน่ง ให้พิมพ์ในแนวชิดขอบด้านขวาของกระดาษสำหรับข้อความในบรรทัดแรกของแต่ละย่อหน้าให้เยื้องเข้าไปในประมาณ สอง เซนติเมตร ดังรูปที่ แปดจุดสาม ดูตามรูปได้เลยครับ ดังรูปที่ แปดจุดสาม แสดงตัวอย่างจดหมายธุรกิจแบบกึ่งบล็อกที่มาของลิงก์นะครับ ดูตามลิงก์ได้เลยครับ แบบแก้ไขบล็อก มีลักษณะแบบ full block ยกเว้นข้อความให้พิมพ์ชิดขอบด้านซ้ายโดยไม่ต้องเยื้องหน้าดังรูปที่ แปดจุดสี่ ดูตามรูปไปเลยครับ รูปที่ แปดจุดสี่ แสดงตัวอย่างจดหมายธุรกิจแบบแก้ไขบล็อกที่มาตามลิงก์ได้เลยครับ สอง การสร้างแม่แบบเอกสาร แม่แบบแม่แบบเอกสารหรือที่เรียกย่อๆว่า เทมเพลต คือรูปที่จัดเตรียมไว้เพื่อนำไปใช้งานเอกสารต่างๆ ได้สะดวกขึ้น เช่น การใช้แม่แบบของหนังสือราชการ จะช่วยให้ผู้ใช้สามารถพิมพ์เอกสารราชการได้ทันที โดยไม่ต้องจัดรูปแบบของเอกสาร สำหรับจดหมายธุรกิจอ่านเพิ่ม หัวจดหมายสำหรับใช้ชื่อบริษัทและที่อยู่แทนการพิมพ์ การจัดทำรูปแบบเอกสารสามารถทำได้โดยการสร้างเอกสารในรูปแบบที่ต้องการ จากนั้นให้ทำการบันทึกแม่แบบเป็นตัวอย่าง เช่น การสร้างแม่แบบเอกสารของจดหมายธุรกิจ ธุรกิจที่จัดเตรียมหัวจดหมายและลักษณะต่างๆ ในตัวจดหมายลักษณะดังรูปที่ แปดจุดห้า รูปที่ แปดจุดห้า แสดงตัวอย่างการสร้างแม่แบบจดหมายธุรกิจ เมื่อต้องการใช้แม่แบบเอกสารให้บันทึกเอกสารโดยใช้เมนูบันทึกแล้วเปลี่ยนจาก PowerPoint เป็นแบบ ดังรูปที่ แปดจุดหก จากนั้นกดปุ่มบันทึก จะได้แม่แบบเอกสารตามต้องการ สำหรับการใช้แม่แบบเอกสารทำได้ดังรูปที่ แปดจุดเจ็ด หนึ่ง กดใช้เมนูใหม่ สอง คลิกที่ส่วนบุคคลจากนั้นจึงคลิกเลือกแม่แบบเอกสารที่สร้าง รูปที่ แปดจุดเจ็ด แสดงการใช้งานแม่แบบเอกสาร สาม การใช้งานจดหมายหมุนเวียน จดหมายหมุนเวียน เป็นเครื่องมือหนึ่งที่ช่วยในการพิมพ์จดหมายที่มีข้อความส่วนใหญ่เหมือนกัน แต่มีบางส่วนที่แตกต่างกันตามผู้รับแต่ละคน การสร้างจดหมายหมุนเวียนจะเพิ่มความสะดวกในการทำงานได้อย่างมาก ตัวอย่างเช่น ถ้าต้องการส่งจดหมายแจ้งการชำระเงินให้กับลูกค้าหลายคน หากใช้วิธีปกติจะต้องพิมพ์จดหมายออกเครื่องพิมพ์ทีละฉบับ จากนั้นต้องกลับมาแก้ไขรายละเอียดในตัวจดหมายแล้วจึงพิมพ์ออกเครื่องพิมพ์อีกครั้งจนครบจำนวนลูกค้าที่ต้องการ แต่ถ้าใช้จดหมายหมุนเวียนจะสามารถสั่งพิมพ์ในครั้งเดียว โดยจดหมายแต่ละฉบับที่พิมพ์จะเปลี่ยนแปลงรายละเอียดอัตโนมัติตามข้อมูลของลูกค้า แต่ละคนจะสร้างจดหมายหมุนเวียนจะแตกต่าง พิมพ์เอกสารทั่วไปคือ ต้องใช้ไฟล์เอกสารร่วมกับไฟล์ข้อมูลโดยขั้นตอนการดำเนินการทั่วไปจะเป็นดังนี้ หนึ่ง สร้างไฟล์ข้อมูลในลักษณะของตารางหรือ Word สอง พิมพ์ตัวจดหมาย สาม ผนวกไฟล์ข้อมูลเข้ากับจดหมายแรกพูดตัวอย่างจดหมายเวียนเพื่อแจ้งเตือนการชำระสินค้าเงินผ่อนดังรูปที่ แปดจุดแปด รูปที่ แปดจุดแปด แสดงตัวอย่างจดหมายแจ้งการชำระ เอาเรามาลองสร้างจดหมายหมุนเวียนตามขั้นตอนดังนี้ สามจุดหนึ่ง สร้างไฟล์ข้อมูล สร้างไฟล์ข้อมูลในลักษณะของตารางดังรูปที่ แปดจุดเก้า บันทึกในชื่อ data ดูตามตารางได้เลยนะครับ รูปที่ แปดจุดเก้า แสดงไฟล์ข้อมูล data ในจดหมายเวียน สอง จะปรากฏหน้าต่างด้านขวามือเพื่อสร้างจดหมายเวียน โดยดำเนินการดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง จะสอบถามว่าต้องทำเอกสารแบบไหน ให้ดำเนินการดังรูปที่ แปดจุดสิบสอง ดังนี้ สอง สร้างไฟล์ข้อมูล พิมพ์เอกสารตัวจดหมายบันทึกในชื่อ เอ็ม เอ ไอ เจ โดยเว้นวรรคในส่วนที่ต้องการเพิ่มข้อมูล ดังรูปที่ แปดจุดสิบ ดูตามรูปได้เลยครับ สามจุดสาม สร้างจดหมายเวียน หนึ่ง สร้างจดหมายเวียนในไฟล์ เอ็ม เอ ไอ เจ ตามขั้นตอนดังรูปที่ แปดจุดสิบเอ็ด ดังนี้ หนึ่ง คลิกเลื่อนริบบอนการส่งจดหมายแล้ว สอง คลิกปุ่มเริ่มจดหมายเวียน สาม เลือกรายการตัวช่วยสร้างจดหมายเวียนทีละขั้นตอน รูปที่ แปดจุดสิบเอ็ด แสดงขั้นตอนการเริ่มสร้างจดหมายเวียน สอง จะปรากฏหน้าต่างด้านขวามือเพื่อสร้างจดหมายเวียน โดยดำเนินการดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง จะจะสอบถามว่าต้องทำเอกสารแบบไหนให้ดำเนินการดังรูปที่ แปดจุดสอง ดังนี้ หนึ่ง เลือกที่จดหมาย สอง คลิกที่ข้อความคำว่าถัดไป ดูตามตัวเลขที่บอกได้เลยครับ รูปที่ แปดจุดสิบสอง กำหนดแบบเอกสารที่จะสร้างเป็นจดหมายเวียน ขั้นที่สอง เป็นขั้นตอนสอบถามว่าจะใช้เอกสารในการสร้างจดหมายเวียน ให้ดำเนินการดังรูปที่ แปดจุดสาม สาม เลือกที่ใช้เอกสารปัจจุบัน สี่ แล้วคลิกที่ข้อความคำว่าถัดไป ดูตามรูปได้เลยครับ รูปที่ แปดจุดสิบสาม เลือกเอกสารที่จะนำมาสร้างจดหมายเวียน ขั้นที่สาม เป็นขั้นตอนในการเรียกผู้รับดังรูปที่ แปดจุดสิบสี่ ห้า สอบถามว่าจะนำข้อมูลใดมาสร้างจดหมายเวียน ให้เลือกที่เรียกดูเพื่อนำข้อมูลจากไฟล์เข้ามาผนวก ดูตามรูปภาพได้เลยครับ รูปที่ แปดจุดสิบสี่ นำไฟล์ข้อมูลมาเข้าผนวกกับจดหมายเวียน จะปรากฏหน้าต่างเลือกแหล่งข้อมูลดังรูปที่ แปดจุดสิบห้า หก ให้เลือกไฟล์ data เจ็ด จากนั้นกดปุ่มเปิด ดูตามรูปภาพได้เลยครับ รูปที่ แปดจุดสิบห้า เลือกไฟล์ข้อมูลที่จะนำมาเข้าผนวกกับจดหมายเวียน จะปรากฏหน้าต่างเพื่อให้เลือกรายการข้อมูลที่จะนำใช้จดหมายเวียน ดังรูปที่ แปดจุดสิบหก แปด ให้กดปุ่มตกลงเพื่อเลือกทั้งหมด ดูตามรูปภาพไปเลยครับ รูปที่ แปดจุดสิบหก เลือกรายการข้อมูลที่จะนำเข้าผนวก ในจดหมายเวียน สาม ทำการประสานเขตข้อมูลเข้ากับตัวจดหมายดังรูปที่ แปดจุดสิบเอ็ด หนึ่ง คลิกเมาส์เพื่อวางตัวแทรกในตำแหน่งที่ต้องการใส่เขตข้อมูล สอง คลิกที่ปุ่มแทรกเขตข้อมูลผสาน สาม เลือกรายการที่เหมาะสมเพื่อแทรกข้อมูลผสานลงในตัวจดหมาย